สวัสดีค่ะพบกับซอแม็กเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมีเครื่องตัวใหม่ล่าสุดมาแนะนำ ชื่อรุ่นว่า ASCASO Baby T ตัวนี้เป็น Baby T Zero เนาะซึ่งรุ่นนี้จะมี สอง โมเดล อีกตัวหนึ่งจะชื่อ Baby T Plus นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ตอนนี้เรามาดู Baby T Zero กันก่อนนะฮะ ซึ่งตัวนี้อย่างที่เราเห็นตัวที่โชว์จะเป็นสีขาว แต่ว่าตัวนี้สามารถเลือกสีได้อีกตั้งหลายสี ซึ่งมีทั้งสีดำ สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีเขียวเนาะ อันนี้ลูกค้าสามารถเข้ามาสั่งกับเราได้เนาะ pre-order ได้ เรามาดูกันว่าสำหรับ Baby T Zero เนี่ยมีอะไรกันบ้าง เริ่มจาก box set นะฮะ เปิดมาเลย นี่เขาจะมีกล่องแบบว่าสวยงามของเขา เปิดมาปุ๊บ ก็จะพบกับคู่มือ คู่มือนี่สำคัญมากเลยเนาะ แล้วก็จะมีด้ามชงให้สองด้าม เป็นด้ามซิงเกิล พร้อมกับตะแกรงแบบซิงเกิล อย่างนี้นะ หนึ่งอัน แล้วก็เป็นด้าม double นะ นี่ด้าม double พร้อมตะแกรง double อีกหนึ่งอัน แล้วก็จะเป็น tamper ของ Ascaso เขาเอง นี่มีแบรนด์ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นตัว blind filter หรือฟิลเตอร์ตันเนาะ พร้อมกับผงล้างซองเล็กๆ อีกหนึ่งซองนะฮะสำหรับเครื่องนี้เนี่ย มันจะมีการเชื่อมต่อบลูทูธนะ ซึ่งจะมีบอกอยู่ข้างหลังว่ารหัสเครื่องรหัสอะไรนะ แล้วก็ที่ตัวเครื่องด้วย ซึ่งมันจะต้องตรงกันเนาะ โอเค ใน box set ของเครื่อง Baby T Zero จะมีอยู่เท่านี้นะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันว่าตัวเครื่องมีอะไรบ้าง สำหรับตัวเครื่องนี้เนาะ เราก็จะเริ่มจากการเติมน้ำด้านนี้ก่อนนะ นี่ ของเครื่องเครื่องนี้เขาจะเติมน้ำที่ด้านข้างนะ ก็ดึงออกมาแล้วก็เติมน้ำให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บจุ่มสายเขาให้ให้อยู่ลึกหน่อยละกัน ซึ่งซึ่งเครื่องนี้สายน้ำเขาจะมีอยู่สามเส้นนะ ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็จะทำการเปิดเครื่องตรงนี้ นี่ สวิตช์เปิดเครื่องจะอยู่ข้างหลังก้าน steam นะ เปิดปุ๊บนะเมื่อติดขึ้นมานะ แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟตรงนี้เป็นไฟสำหรับส่องช็อตตรงนี้นะฮะ นี่ปิดก็ได้เปิดก็ได้ เราต้องการความสว่างไสวเราจะเปิดไว้เนาะสำหรับตัวเครื่องนี้เขาจะให้ปุ่มมาทั้งหมดสามปุ่มนะ เป็นปุ่ม S L X L เนาะสามปุ่ม แต่สองปุ่มนี้เนี่ยสามารถตั้งหนึ่งปุ่มสามารถตั้งน้ำได้สองระดับนะ เท่ากับว่ามีสองปุ่มตั้งได้สี่ระดับนะ แล้วก็เป็นปุ่มแมนนวลปุ่มหนึ่งนะ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มน้ำร้อนนะ แล้วก็มีเกจบอกแรงดันในการชง แล้วก็แรงดันของไอน้ำนะ พร้อมกับก้าน steam หนึ่งอัน แล้วก็ก้านโยกสำหรับเปิด steam ตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ที่เห็นหน้าจอตรงนี้จะเป็นหน้าจอบอกอุณหภูมิของหัวชง แล้วก็เป็น timer อ่า ช็อต timer เลยนะ สำหรับตัวนี้เนี่ยเราเติมน้ำแล้ว ก็มีถาดน้ำทิ้งตรงนี้ด้วย นะถาดน้ำทิ้งตัวนี้ก็จะ ไม่ได้ต่อต่อต่อตรงเหมือนเครื่องใหญ่นะ ก็คือสามารถยกเททิ้งได้ นะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะรอเครื่องร้อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันสำหรับสเปคของเครื่องนี้เนาะตัว boiler ที่เขาให้มาจะขนาด สองจุดห้า ลิตรนะ เป็นหม้อต้มสแตนเลสนะแล้วก็ปั๊มของตัวนี้จะเป็นปั๊ม vibration นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่พิเศษเลยก็คือสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะ เดี๋ยวเราจะมาทำกาแฟลาเต้ร้อนให้ดูกันนะ ว่าเครื่องนี้จะสามารถสกัดช็อตพร้อมกับ steam นมได้นะฮะแล้วก็ที่พิเศษสำหรับเครื่องนี้ก็คือตัวก้าน steam เนี่ยเป็นแบบ cool touch นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อนเพราะว่า นี่ เห็นไหมจับให้ดูเลย มันเป็นแบบ เหมือนสองชั้นเนาะเป็นท่อเทฟลอนข้างใน ก็สามารถจับได้ไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมา สกัดช็อตแล้วก็ steam นมให้ดูนะ อ่าเครื่องบดที่เราใช้กันวันนี้ก็จะเป็นตัว Ascaso เอฟ หกสี่ อี นะ นี่ เรามาดูการไหลของช็อตกัน อ่า โอเค เมื่อเราได้ช็อตแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะ steam นม นี่ การทำกาแฟนี่ไม่แพ้เครื่องใหญ่เลยนะครับ